ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เพื่อผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร เพื่อผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ วัดกระจันตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูกับญาติญาติก็มารวมตัวกันเพื่อจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษตระกูลของเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมกับคุณครูนะคะ ที่ศาลาปิ่นกุมพีค่ะ เป็นศาลาที่ตระกูลปิ่นกุมพีของเรามาร่วมสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับตระกูลปิ่นกุมพีตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ ด้านหลังของครูก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นเมนค่ะ ก็ อันนี้เป็นเป็นเป็นแม่งานหลักใช่ไหมลูกน้องจิ๋ม
ไม่ทุกคนทุกคน
ทุกคนใช่ไหมคะ แต่แต่อยู่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เพื่อผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร เพื่อผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายด้วย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีคุณแม่ชดหยิดกระจัน พ่อลองปินกุมพี คุณแม่ฝอยปินกุมพี นางสาวเจียงปินกุมพี คุณพ่อฟูดิดกระจัน คุณแม่สวิงดิดกระจัน คุณพ่อลายปินกุมพี คุณแม่บัวลาดปินกุมพี คุณพ่อเฉลี่ยสันทัดการ คุณแม่สงวนสันทัดการ พ่อเปรยพุ่มกระจัน แม่เหลื่อมพุ่มกระจัน พ่อจวนปิ่นกุมพี คุณพ่อทาขุนพิทักษ์ คุณแม่บูขุนพิทักษ์ คุณพ่อเทือนจันตรง คุณพ่อเหลี่ยมปิ่นกุมพี คุณพ่อสืบเพียงทอง คุณบุญเตียนแซ่ด่าน นางกิมหุนแซ่ด่าน นางนายยุ่ยเอียงแซ่เฮง พ่อชำนาญมีผล ด้วยกาลนานเทิน อ่ะยกขอบเทียน อ่ะเอาผูกผูกคอตอนนี้ใช่ไหมมาอยู่นี่เลย
เนี่ย ท่านสุชาติเนี่ย เจ้าอาวาส
เอาไว้ข้างหน้าเลย
อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อาทิตังวัจยังกายโยปัสวิงอธิเสสติ สุโธอเตสวิญญาโนนิรัต วะปะริงสตัง
ไม่มีข้างทำมนต์
โร ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ทักขินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิสหัสสังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังนิทาสิโตเปตานะโพชาจักตา
โอ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะคะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตามไปดูนะคะใน อี พี ต่อไป อี พี หนึ่งเกี่ยวกับการมากราบไหว้ เอ่อทำบุญให้กับ อ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะญาติผู้ใหญ่ของคุณครูนะคะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ